ทางเทศบาลเมืองมหาสารคามโรงเรียนในสังกัด แปด แห่งนะครับเรามีมุมมองว่าทุกโรงเรียนต้องมีพื้นฐานด้านดนตรีเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นสร้างพื้นฐานให้เกิดความแน่นเป็นชีวิตที่มีความสุขเนาะหรือว่าสังคมมีสุขนะครับทำให้เด็กสามารถอยู่ในสังคมได้ ตอนที่เอามาติดตั้งใหม่ๆนะครับก็ได้มาเยี่ยมชมสิ่งที่ประทับใจเริ่มต้นก็คือที่เด็กสนุกสนานแล้วก็สนใจในเรื่องของการเล่นดนตรีถ้าเด็กมีความสนใจแล้วผมคิดว่าตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดใจพอเด็กมีการเปิดใจคิดว่าเรื่องของการเรียนดนตรีเริ่มจะมีความสนุกแล้วต่อไปเรื่องของการพัฒนาการในเรื่องต่างๆหลังจากการเรียนดนตรีเนี่ยก็จะมีอีกมากมายนะครับทั้งเรื่องอารมณ์ทั้งเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับเรื่องของการอยู่ในสังคมการกล้าแสดงออกเนี่ยผมคิดว่าเด็กๆก็จะมีการพัฒนาตามมาเรื่อยๆนะครับในสิ่งนี้ผมก็เลยเป็นจุดที่คิดว่าเราน่าจะมาถูกทางในเรื่องของการเล่นดนตรีสำหรับเด็กรุ่นใหม่นะครับ
ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ มันตอบโจทย์ในยุค สี่จุดศูนย์ นะเนาะ การเรียนรู้สมัยนี้มันต้องใช้เทคโนโลยี โดยเฉพาะเนื้อหาตรงนั้นน่ะ เป็นการเรียนการสอนโดยผ่าน game-based learning คือใช้กระบวนการเรียนรู้ผ่านเกม ซึ่งคำว่าเกมเนี่ยเป็นธรรมชาติของเด็กอ่ะ เด็กชอบเล่นเกมอยู่แล้ว แต่ถ้าเด็กได้เข้าไปเรียนรู้ตรงนั้นน่ะ เขาจะเรียนรู้โดยได้เนื้อหาสาระ โดยที่ไม่รู้ตัว นี่คือสิ่งที่จะเป็นประโยชน์สำหรับโรงเรียนไหนที่อยากจะนำเทคโนโลยีหลักการนี้ไปใช้ในการเรียนการสอนนะครับ เด็กสามารถเรียนรู้ได้เร็วขึ้น โดยที่เราไม่ต้องใช้ครูเยอะ มันก็ตอบโจทย์ได้ในเรื่องของการประหยัดเวลา เราลงทุนไปครั้งหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้ใช้แค่รุ่นเดียว มันใช้ได้รุ่นต่อรุ่น ก็จะท้อนให้เห็นว่ามันเกิดความคุ้มค่ากับเด็กที่มีความรู้ทักษะและก็ประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญในการเรียนทางด้านดนตรีผ่านเกมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากแนะนำ
ชื่นชมยินดีที่ช่วยพัฒนาการเด็กช่วยให้เด็กได้เรียนรู้หลายๆทางเป็นพื้นฐานเขาได้เล่นแล้วก็เกิดจินตนาการเสริมสร้างพัฒนาการด้านเซลล์สมองของเขาเด็กบางคนอยู่ที่ครอบครัวเขาอาจจะไม่เคยพบไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยตั้งแต่เขาเกิดมาเพราะฉะนั้นกิจกรรมดนตรีที่โรงเรียนเนี่ยบางคนจะเป็นครั้งแรกของชีวิตของเขาเลยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากนะครับ